Going under. Oh.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Devil Square แล้วนะครับผม ก็มาลุ้นกันครับ อือหือ มีตัวโหดเข้ามาด้วยนะครับเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวรอให้เวลามัน เอ่อ หมดก่อนนะครับ ส่วนเวลาการเข้าก็อยู่ที่ เอ่อ เพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆจะเข้าตอนไหนนะครับ อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันนะครับ ก็มีตัวโหดมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นนักฆ่า จำชื่อได้เลยนะครับผม ดูซิว่าเราจะมาแย่ง damage เขาได้ไหมนะครับ แต่ตัวเนี้ย damage เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ พลังลบเขาอยู่ที่ สี่ห้าแสนเลยนะครับ เขาดองคาร์ดไว้นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับผม ก็ step ก็ตีมอนกลุ่มใหญ่ๆไปเรื่อยๆครับ มอนกลุ่มเล็กๆ ถ้าเราเดินผ่านก็ตีนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ตีนะ บางคนก็ไม่ตีเลยนะครับ ก็ตีๆไปบ้างครับ ให้มันลดเร็วๆนะครับผมส่วนเทคนิคของผมนั้นผมจะ อ่า วิ่งเป็นวงกลมนะครับ เนี่ย ไอ้วงกลมตัวเนี้ยนะครับ วิ่งให้เป็นวงกลมอะ ผมจะไม่ชอบ อ่า วิ่งเป็นวงใหญ่อะ วิ่งวงเล็กอะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือหนึ่งกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็เราก็ไปหาหนึ่งกลุ่มสุดท้ายครับ ว่ากลุ่มสุดท้ายมันอยู่ที่ไหนนะครับ อ๋อ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ากลุ่มสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปตีครับ ให้เราวิ่งมาข้างล่างเลยครับผม เพราะว่าบอส อ่า เพราะว่ากลุ่มมอนกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย ถ้ามันอยู่ข้างบนกลุ่มสุดท้ายมันน่าจะลงมาข้างล่างครับ โอเคครับผม มันเกิดอยู่ตรงไหนกลุ่มสุดท้าย กลุ่มสุดท้ายอยู่ตรงไหน จากนั้นให้เราหามอนกลุ่มสุดท้ายเลยครับผม น่าจะอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมเอ่ย น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช่จริงๆด้วยครับ ก็ใส่ไปเลยครับผม ดูซิว่าจะแย่ง damage ได้ไหม อ่า เอ้ย มีลุ้นครับ มีลุ้น มีลุ้นครับ โอเคครับผม ก็เป็นผมนะครับที่ได้นะครับ อ้าว โอเคครับ ก็เป็นผมนะครับที่ได้นะครับ ตอนนี้มันดีเอ่อตั้งแต่แพทใหม่เข้ามามันดีอย่างหนึ่งครับ เวลา มอน มอนที่เกิดกลุ่มสุดท้ายนะครับ บอสมันก็จะเกิดอยู่กลุ่มสุดท้ายด้วยนะครับ มัน มัน ผมจะเรียกว่าไงดีวะ มันไม่ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ที่บางทีแม่งบอสเกิดมั่วครับ เคย เคย เคยเจอกันไหมครับ เวลาที่เรา เอ่อ ยังไงอะ เราเจอกลุ่มสุดท้ายใช่ไหมครับ แต่แม่งบางทีบอสแม่งไปเกิดที่ไหนก็ไม่รู้ครับ แต่แพทพอแพทใหม่เข้ามานะครับ ก็ ดีมากเลยนะครับ ก็ดีในระดับ ระดับ ระดับหนึ่งนะครับ ที่บอสมันก็เกิดอยู่กลุ่มสุดท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของกันว่าเราได้อะไรนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ผมได้มาตั้งแต่ ครั้งแรกที่ลงแล้วนะครับ แต่แพทใหม่มันก็มีข้อเสียอยู่อย่างครับ อาวุธไม่ค่อยตกเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ก็ได้แหวน สร้อยนะครับ กางเกงนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ มีแหวนของนักเวทม่วงนะครับ แล้วก็มีสร้อยของนักเวท ชมพู กางเกงเวท หกม่วงนะ ก็ ประมาณนี้ครับผมแบบสำหรับวิธีการนะครับ อ่า ล่า damage นะครับ จากไอ้พวกโหดๆนะครับผม ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ข้างล่างนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของ นายหนึ่ง ที วี นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ